สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะแม่สีขาวนะของ ดี แคช Optimus นะ ในรุ่นของ ดี แคช Optimus เนี่ยนะกลิ่นก็หอมมากเลยนะ แล้วก็มีตัวที่แบบว่าเขาเรียกว่าช่วยในการบำรุงผมขณะทำสีผมนะ ก็ทำให้เส้นผมเนี่ยนะเงางามนะ คือหลังจากที่เราฟอกสีผมแล้วนะ อันเนี้ยเราก็จะต้องลงแม่สีนะสำหรับ ดี แคช Optimus อันนี้นะ แม่สีขาวอันนี้นะ ในกล่องนะก็จะมี สีนะหนึ่งหลอด แล้วก็มี Developer หนึ่งหลอดนะ ก็คือเป็นไฮโดรเจนเนี่ยผสมกับแม่สีนะ ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Developer อันนี้นะ คืออันนี้นะทุกคน คือว่าถ้าเป็นแม่สีขาวนะ เวลาที่เราบีบออกมาแล้วมันติดเหลืองหน่อยๆอ่ะ มันจะออกเป็นบลอนด์สว่างนะ มันจะไม่ไม่ได้แบบสีขาวเหมือนหน้ากล่องนะ ถ้าเราอยากได้สีขาวจริงๆ เราจะต้องใช้แม่สีเทานะ แม่สีเทาที่แบบเป็นบลอนด์สว่างประกายเทาอะไรแบบนี้ แล้วเราจะได้สีขาวนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าพื้นผมเดิม คืออันนี้นะ ตอนที่ยูล้างสีผมฟอกสีผมแล้วนะ จริงๆสีผมเดิมคือเป็นสีขาว แต่พอลงแม่สีขาวกลับกลายเป็นสีบลอนด์สว่างอันนี้นะ มันจะออกสีแบบค่อนข้างจะบลอนบลอนเขาเรียกว่าบลอนด์สว่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบสีขาวจัดๆจริงๆนะ แนะนำให้ใช้บลอนด์สว่างนะ เลือกบลอนด์สว่างสีเทานะ แบบบลอนด์สว่างประกายเทานะ อะไรก็ตามที่มันออกสีม่วงๆหน่อยนะ สีผมนะ มันก็จะได้แบบสีขาวนะ คืออันนี้นะแนะนำว่า ควรที่จะใช้แม่สีหลังจากการฟอกสีผมนะ คือที่ข้างกล่องเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าสีสำหรับฟอกสีผมนะ ที่เป็นของ ดี แคช Optimus นะ มันก็จะเขียนว่าเออตรงที่กล่องนะใช้สำหรับฟอกสีผม ทุกอย่างมันจะเป็นรูปผมสีขาวหมดเลยนะ ก็อันนี้นะสำหรับ Optimus นะแนะนำให้เป็นโทนสีเทานะ ถ้าอยากได้ขาวๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้แค่บลอนด์สว่างนะ เพราะว่าบลอนด์สว่างนี่ก็คือ มันก็แบบออกมาสีขาวได้นะ อันนี้นะก่อนที่ยูจะทำสีนะ ผมเดิมยูเป็นสีม่วงนะ พอเป็นสีม่วงนะทุกคน พอใช้ครีมฟอกสีผมนะ ล้างสีผมนะ ก็จะได้สีขาวเลยนะ พอยูทำจากสีขาวนะทุกคน พอยูใช้แม่สีขาวนะ ทุกรุ่นที่เป็นแม่สีขาวแล้วออกสีเหลืองๆอ่ะ มันจะกลายเป็นจากสีขาว ตอนแรกพื้นผมสว่างมากนะ กลายเป็นบลอนด์ทองแบบนี้นะ แต่ว่าพอผมแห้งแล้วเนี่ยสีก็จะแบบอ่อนลงมาหน่อยนะ ก็เกือบจะขาวนะ แต่ว่าถ้าอยากได้ขาวแบบขาวจริงๆนะ แนะนำว่าให้ใช้สีบลอนด์สว่างประกายเทานะ แล้วจะได้สีขาวนะ ค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นสีผมของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าสว่างแค่ไหนนะ